สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ 29 ตุลาคมนะครับ วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับงานศิลปะชิ้นสำคัญนะฮะของ SatoshiNakamoto นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Bitcoin เช่นเคยนะฮะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเอเชียเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าเรามีบริษัทที่ถือว่าเป็นผู้นำในการถือครอง Bitcoin แล้วนะครับ ก่อนหนึ่งขอบคุณแหล่งข่าวของเราครับกับ siamblockchain.com นะครับมาเริ่มที่ข่าวแรกครับ ศิลปินเบื้องหลังรูปปั้นซาโตชิหายตัวได้นะมันเป็นชื่อนะฮะรูปปั้นซาโตชิหายตัวได้ในลูกาโน่ครับเผยใช้เวลาสร้างผลงานนานถึง 21 เดือนนะครับ วาเลนติน่า พิคอสซี่ครับศิลปินชาวอิตาลีแล้วก็ทันตแพทย์ด้านการจัดฟันกลายเป็นผู้ที่สนับสนุนบิตคอยน์ในปี 2012 นะครับ แล้วก็เป็นศิลปินนักรณรงค์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ศิลปินผู้สร้างผลงานรูปปั้นชิ้นใหม่นี้กล่าวว่า ประติมากรรมซาโตชินะฮะ ผู้ก่อตั้งบิตคอยน์เนี่ยที่เปิดตัวในเมืองลูกาโนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาใช้เวลาในการศึกษานานถึง 18 เดือน แล้วก็ใช้เวลาสร้างขึ้น 3 เดือนนะครับ วาเลนติน่า พิคอสซี่ครับศิลปินผู้สร้างผลงานนะ โดยใช้ภายใต้ชื่อนะฮะซาโตชิแกลเลอรี่นะครับกล่าวบนแพลตฟอร์ม X นะครับว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมีเป้าหมายในการเชื่อมโยงผู้คนเข้ากับวัฒนธรรม บิตคอยน์ผ่านทางศิลปะนะครับ เธอกล่าวว่าผลงานล่าสุดของเธอใช้เวลาในการสร้าง 21 เดือน เนื่องจากว่ามีคุณสมบัติพิเศษนะครับ จริงมันก็พิเศษจริงแหละ นะมันดูเท่มากนะฮะมองตรงๆคือจะไม่เห็นมันจะหายตัวไปต้องมองด้านข้างที่จะเห็นเป็นตัวรูปร่างนะครับ ประติมากรรมรูปคนไร้หน้าครับกำลังทำงานบนแล็ปท็อปสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเฉพาะจากด้านข้างเท่านั้นในขณะที่ผู้ที่มองจากด้านหน้าหรือว่าด้านหลังเนี่ย จะมองเห็นทะลุผ่านได้นะเนื่องจากการออกแบบแบบเป็นช่องเปิดนะครับ พิคอสซี่ครับกล่าวว่าประติมากรรม หายไปต่อหน้า ผู้ชมและสิ่งที่เหลืออยู่ของซาโตชิสามารถมองเห็นได้ระหว่างบรรทัดของโค้ดโอ้โหมันดูล้ำลึกมาก นะครับ ใช้เวลา 18 เดือนในการศึกษาว่าจะสร้างแนวคิดเรื่องการหายตัวไปพร้อมๆกับแนวคิดที่ว่าเราทุกคนคือซาโตชิโดยการวางตัวเองไว้ด้านหลังรูปปั้นนี้ ความคิดเดียวกันเลยเราทุกคนคือซาโตชิเนี่ยผมบอกแล้วคนไหนเป็น Bitcoiner นะมันจะคิดไอเดียนี้ได้เว้ยเพราะว่าซาโตชิเขาส่งต่อแนวคิดเนี้ย มาอยู่แล้วมันมีเขาเรียกว่ามันมีแบบสารตัวเนี้ย สอดแทรกเข้ามาในการเรียนรู้บิตคอยน์ให้ทุกคนได้รู้สึกได้ครับนะฮะ พิคอสซี่ศิลปินแล้วก็ทันตแพทย์ชาวอิตาลีครับค้นพบบิตคอยน์ครั้งแรกในช่วงต้นปี 2012 ครับและนับแต่นั้นมาเขาก็ได้ทำงานเป็นศิลปินนักเคลื่อนไหว ประติมากรรมนี้ครับทำจากเหล็กสแตนเลส 304 แล้วก็บล็อกคอเทนครับตั้งอยู่หน้าวิลล่าเซียนีของลูกาโนครับซึ่งเป็นคฤหาสน์กลางศตวรรษที่ 18 ปัจจุบันใช้เป็นสถานที่จัดงานต่างๆนะครับ ประติมากรรมนี้เนี่ยถูกเปิดตัวในส่วนหนึ่งของฟอรัมประจำปีของ Plan B ครับในเมืองลูกาโนซึ่งก็รวบรวมผู้นำอุตสาหกรรมบล็อกเชนเจ้าที่รัฐบาลและก็ผู้คลั่งไคล้บิตคอยน์ในเมือง นะครับงานนี้จัดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลา 3 ปีแล้วซึ่งพิคอสซี่กล่าวว่ารูปปั้นนี้เนี่ยยังเป็นการเฉลิมฉลองให้กับงานแล้วก็นายกเทศมนตรีเมืองลูกาโนซึ่งมีส่วนร่วมในการพยายามนำเทคโนโลยีบล็อกเชนครับมาสู่เมืองอย่างมากเลยนะครับ มิเชลโฟเรตินายกเทศมนตรีเมืองลูกาโนกล่าวว่ารูปปั้นดังกล่าวเป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องของเมืองนะครับในการพัฒนานวัตกรรมดิจิทัลโอ้โหอิจฉาว่ะเมืองเขามุ่งมั่นพัฒนาเรื่องของบิตคอยน์นะฮะอิจฉาเลยอ่ะ มิเชลโฟเรติเนี่ยนะฮะกล่าวว่าเมืองลูกาโนเนี่ยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางชั้นนำด้านนวัตกรรมดิจิทัลอย่างรวดเร็ว และรูปปั้นนี้เป็นเกียรติแก่ SatoshiNakamoto แต่ยังแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งความคิดอันก้าวหน้าที่ขับเคลื่อนเมืองของเราอีกด้วย วาเลนติน่า บิคอสซี่ครับกล่าวเสริมอีกว่า เมืองลูกาโนเนี่ยต้อนรับแล้วก็สนับสนุนบิตคอยน์มาเป็นเวลา 3 ปีแล้วนะครับปัจจุบันนี้เมืองนี้ถูกเรียกว่า Bitcoin City ฮะ ว้าวเป็นเมืองแรกและเราต้องเฉลิมฉลองที่เราสามารถพบกับนักการเมืองที่มีความคิดเปิดกว้างอย่างมิเชล โฟเรติ ที่เข้ามาพิสูจน์ตัวเองได้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่มีการตัดสินใจสร้างรูปปั้นของ SatoshiNakamoto นะฮะก่อนหน้านี้มีการสร้างรูปปั้นเนี่ยที่ทำจากทองแดงอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ กาฟิซอฟพาร์คในกรุงบูดาเปสต์เมื่อปี 2021 นะครับ อันนั้นคือเป็นแบบครึ่งตัวนะครับแบบครึ่งตัว ประติมากร เกอร์เกรีเลกานะฮะแล้วก็ทามัสกิลี่ครับตั้งใจออกแบบรูปปั้นพร้อมใส่เสื้อฮู้ดแล้วให้มีใบหน้าที่สะท้อนกระจกครับซึ่งตามคำอธิบายของรูปปั้นนี้ก็ใบหน้าที่สะท้อนในกระจกช่วยให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมสามารถมองเห็นตัวเองในรูปปั้นได้ซึ่งก็สื่อถึงแนวคิดที่ว่าใครๆก็สามารถเป็นผู้สร้างบิตคอยน์ได้ เนี่ย เราภูมิใจที่เราตีความไม่ผิดจริงๆผมบอกแล้วว่า I am Satoshi Nakamoto ทุกคนนะทุกคนคือ Satoshi ได้ถ้าเกิดว่าคุณถือ Bitcoin อยู่แล้วคุณมี wallet Bitcoin ไม่ว่าคุณจะมีกี่ Satoshi ก็ตามคุณคือหนึ่งคนที่เป็น SatoshiNakamoto เนี่ยบอกแล้วความแข็งแกร่งของ Bitcoin มันจะมาจากพวกเราทุกคนครับมันไม่ได้มาจากใครเลย นะครับเห็นไหมแนวคิดนี้มันถูกต้อง <laughs> มาดูข่าวต่อมาครับ Meta Planet ครับขึ้นแท่นบริษัทที่ถือ Bitcoin มากที่สุดในเอเชียนะครับหลังเพิ่มการถือครองอีก 156 BTC นะครับ ช่วงเช้าของวันที่ 28 ตุลาคมนะครับ บัญชี X ของ Meta Planet ครับบริษัทที่ได้ชื่อว่าเป็น MicroStrategy แห่งเอเชียนะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเพิ่งช้อนซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมอีก 156.78 BTC นะครับ จากเอกสารที่ได้มีการเผยแพร่ เปิดเผยว่าทาง Meta Planet ครับได้ซื้อ Bitcoin เป็นมูลค่ากว่า 1.6 พันล้านเยนหรือว่า 10 ล้านดอลลาร์นะครับ ในเช้าวันที่ 28 นะด้วยราคาเฉลี่ย 66,539 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC ด้านไซมอน เกโรวิชครับผู้เป็น CEO ของ Meta Planet ยังออกมาประกาศลงบน X ส่วนตัวด้วยนะฮะว่าการเข้าซื้อ Bitcoin ครั้งล่าสุดของพวกเขาเนี่ยทำให้ทางบริษัทในกลายมาเป็นผู้ถือครอง Bitcoin มากที่สุดในทวีปเอเชียครับ เมื่อเทียบกับบริษัทเอกชนด้วยกันเองนะครับ ปัจจุบันครับ Meta Planet ถือครอง Bitcoin อยู่เป็นจำนวนทั้งสิ้น 1,018.17 BTC คิดเป็นมูลค่ากว่า 9.6 พันล้านเยนหรือว่า 62 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ โดยมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ เหรียญละ 9.45 ล้านเยนหรือว่าประมาณ 61,615.42 ดอลลาร์ถือว่าสูงอยู่นะ แต่ก็แหมดีแล้วที่มีนะฮะทั้งนี้จะเห็นได้ว่าเป็นเวลากว่า 6 เดือนแล้วครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ Meta Planet ครับได้มีการปรับใช้กลยุทธ์ Bitcoin ตาม Michael Saylor นะครับ ซึ่งนั่นทำให้บริษัทของพวกเขาเนี่ยพลิกกลับมานะขึ้นมารุ่งเรืองอีกครั้งเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่า ก็ไม่ได้ทำให้ความตั้งใจที่จะจัดเก็บ Bitcoin กลายเป็นเรื่องเฉพาะกิจเพียงเท่านั้นในการกอบกู้บริษัทครับ และพวกเขาเองก็ยังคงมีแผนที่จะซื้อ Bitcoin ต่อไปเรื่อยๆครับในอนาคตอันใกล้นี้ครับผมอิจฉาเห็นข่าวอย่างนี้อิจฉามาก เมื่อไหร่ผมจะได้เห็นบริษัทในประเทศไทยทำแบบนี้บ้างครับเมื่อไหร่ไทยเราจะมีเมืองจังหวัดหรืออะไรก็ตามที่เป็นเมืองบิตคอยน์อ่ะ เมื่อไหร่ โอ้ยอยากให้มันเกิดขึ้นจังเลย นะ อ่ะเอาเป็นว่า ก็หวังไว้ฮะว่าสักวันจะมีคนในเมืองไทยเราทำเป็นชุมชนบิตคอยน์เนาะ หวังว่าอย่างนั้นฮะ ถ้าให้ความรู้กันทั้งชุมชนโอ้โหมันคงจะดูดีมากๆเลย <sighs> โอเค เอาเป็นว่าช่วยๆกัน <laughs> ช่วยๆกัน อ่ะ ก็ยังไงฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับบ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับที่YouTube นะฮะ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆของไทยทั่วโลกนะครับเพราะทุกที่มีคนไทยแล้วก็ทาง Rumble THAITOWN Channel ด้วยแล้วก็ยังมีที่ Facebook Fanpage zacknowbody นะครับ3ช่องทางหลักๆนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยกันละกัน Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Follow กันนะครับแล้วก็ เติมกำลังใจให้กันผ่านทาง True Money พร้อมเพย์แล้วก็ยังมี Bitcoin Lightning Network ครับแซปมาให้กันได้นะครับส่วนใครอยากเทรดคริปโตยังไม่มีกระดานเทรดที่ใช้บ่อยๆหรือว่านิยมก็ใช้ Bybit ได้ครับผมให้ QR Code ไว้แล้วตรงมุมหน้าจอนะฮะสแกนแล้วก็สมัครได้เลยลองซื้อ Bitcoin ดูเรียนรู้ได้ใช้เงินเพียง 300-500 บาทก็ทำได้แล้วนะครับ มันได้กับตัวคุณเองนั่นแหละไม่เกี่ยวอะไรกับผมนะครับหรือว่าจะเลื่อนไปใต้คลิปก็กดลิงก์ได้เหมือนกันนะของ Bybit นะฮะแล้วรู้สึกว่าจะมีลิงก์ของ Binance ด้วยนะผมให้ไว้นะครับ ก็ฝากไว้ก็แล้วกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ